สวัสดีครับ ผมคิวจากวงฟลัวครับ พากย์เสียงเป็นเจ้าชายฮานส์จากการ์ตูนเรื่อง Frozen ครับ
Stop the winter, please.
Don't you see? I can't.
ผมรับบทเป็นเจ้าชายฮานส์ครับ character ของตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเจ้าชายที่ perfect ดูหล่อดูมีชาติตระกูลมีอะไรที่ที่ผู้หญิงหลายๆคนใฝ่ฝันคือแทบจะเป็นชายในฝันของใครหลายๆคน
ลืมมันไปไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ เราเป็นโลกสดใส
เนื้อเรื่องพื้นฐานก็จะเกี่ยวกับความรักของพี่น้องแล้วก็เป็นการผจญภัยแต่อยู่ในบรรยากาศของหิมะความหนาวเย็นแต่ว่าระหว่างการเดินทางของเรื่องก็จะเจอเรื่องราวของมิตรภาพผมว่ามันน่ารักดีสำหรับเรื่องนี้เพลงเพราะแล้วก็ภาพสวยงาม
Summer in the city of Arendelle is about to change forever.
Oh, look, it's snowing. It's snowing! It's completely frozen. We need to bring back summer.
Yeah. Am I right? Hi.
You're creepy.
I don't want it!
Whoa, whoa, we got off to a bad start.
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มารับชมภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้เพราะว่าเนื้อเรื่องดีแล้วก็เพลงเพราะภาพสวยงามอีกทั้งยังเข้ากับบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวแล้วก็คริสต์มาสที่ใกล้จะมาถึงนี้ด้วยครับก็มาดูกันทั้งครอบครัวมากับคนที่คุณรักและรับรองว่าคุณจะได้สิ่งดีๆได้ความรักได้อะไรกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปแบ่งต่อให้กับทุกๆคนด้วยครับก็ห้าธันวาคมนี้ครับในโรงภาพยนตร์ในระบบสามมิติและสี่มิติครับ